สวัสดีครับ มาพบกับรายการ หุ้นเซ็ต100ตัวแรก วันนี้จะมาเป็นหุ้นตัวที่ 5 นะครับ คือหุ้น AOT หรือ Airport of Thailand AOT นี้ทำ industry เกี่ยวกับ Service อยู่ใน sector Transportation and Logistics ครับ น่าจะเดี๋ยวขอแก้ไอ้นี่ก่อนนะ ไอ้คลิปไอ้ตัวอมตะที่ผมพูด leverage ฮะ ไอ้ที่เป็นตัว RR ครับ จริงๆไม่ใช่ leverage คือผมพูดผิดครับ มันคือ risk reward ratio นะครับ เดี๋ยวเข้าใจกันผิดกันไป โอเคครับ มาเริ่มกันที่ตัว AOT เลยครับ มาดูไอ้นี่ของเขาครับ AOT เนี่ย PE ยังหาไม่ได้ครับ เพราะกำไรยังไม่มีครับ เนี่ยกำไรน่าจะเพิ่งมามีน่าจะช่วงไตรมาส 2เนี่ยมั้งผมว่านะ ไตรมาส 2หรือไม่แน่ใจนะ ไม่ได้เข้าลงรายละเอียดในพื้นฐานนะ แต่ในนี้ระบุว่า EPS กำไรเขา 0.15 แปลว่าเริ่มกลับมีกำไรแต่ยังทบมาที่ขาดทุนสะสมไม่ได้ PBV อยู่ที่ 9.69 ยิวยังไม่มีนะครับ ยังไม่แจกยิว โอเค มาดูที่กราฟกัน โอเค ถ้าดูจากไกลๆก็เป็น sideway up นะ จากตั้งแต่โควิด ช่วงโควิดนะมีขึ้นมีลง อันนี้เรามาซูมดูใกล้ๆเนาะเวลานี้ ตอนนี้ AOT เป็นขาลงนะ เพราะอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 200นะ ตอนแรกเป็นขาขึ้นมานานมากแล้ว แล้วก็เนี่ย เพิ่งหลุด EMA 200 ตอนตลาดหุ้นแย่ๆ MACD ก็อยู่ใต้ศูนย์ ตัดลง RSI ก็ต่ำกว่า 50 จะใกล้สู่เส้น Oversold อันเนี้ยมันเกิด Dead Cross ตัดลงมาหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเส้น EMA ตัดลงมาตัดลงมา EMA 5 ตัดทุกเส้นลงมาเลย ตอนนี้ก็ AOT เป็นขาลงนะครับ ขาลง นี่ตอนนั้นมีก่อนหน้านี้มีจุดกลับตัวตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น ขาขึ้นได้ปักหนึ่ง เนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ย hammer แต่หัวกลับมันจะเรียก อีกอย่างหนึ่งครับ hammer หัวกลับ ในนี้น่าจะไม่มี hammer หัวกลับ เดี๋ยวผมจำไม่ได้นะมันชื่ออะไรแต่รู้ว่าเนี่ย เป็นตัว hammer หัวกลับ inverse hammer inverse hammer โอเค เรามาดูนี่ก็ได้ในกราฟ day สั้นๆ ตอนนี้ AOT เป็นขาลงอยู่ครับ นี่ AOT ยังไม่มีแท่งกลับตัวเลยยังเป็นขาลงอยู่ ยาวๆครับ แนวรับที่ใกล้ที่สุดตอนนี้ของเขาอยู่ที่นี่ครับ 68.9 ครับ แนวรับถัดไปของเขาอยู่ 66.1 แถวนี้ เขายังเป็นขาลงอยู่นะ ขาขึ้นมาสักพักมาขาลงละ อาจจะเป็น คิดว่าได้ กำไรไม่ตามเป้าครับ ฟื้นตัวกลับมาก็จริงช่วงหลังโควิดอ่ะเขาฟื้นแต่มาพอถึงจุดหนึ่งอ่ะ เขาอาจคาดหวังกำไรมากกว่านี้แล้วแต่มันไม่ได้ตามเป้าไงแล้วก็เป็นช่วงที่แบบเนี่ย รอจัดตั้งรัฐบาลใหม่ แต่นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเรื่อยๆนะ เนี่ย ถ้าจะกลับตัวก็คือต้อง break downtrend line ขึ้นไปแต่ตอนนี้ยังลงอยู่ เริ่มชะลอหยุดลงมีแท่งเนี้ยตอน น่าจะวันที่เซ็ตลงลึกๆแล้วเขาเด้งขึ้นมา เด้งมาแรงเลย เนี่ยเป็น bullish engulfing เพราะ กลืนแท่งแดงนี้ไป แล้วก็อ้าวมาเจอแท่งนี้ก็ลงเหมือนเดิม งั้น สำหรับผมนะเปิด put หรือเปิด short ดีกว่า แนะนำว่า มารอปิดแถวนี้ก็ได้ถ้าคนเปิด put นะ68อะไรเงี้ย มีโอกาสทดสอบอีก แต่ถ้าผิดทางนะคน put ผิดทาง break แถวเนี้ย break trend line เนี่ย เราก็ออกได้นะ สั้นๆมีติ๊กเกอร์ด้วยเหรอ ตอนนี้ก็คือคนไม่มีของก็ ไม่ควรเข้า เพนเดอร์เพราะแบบเป็นขาลง ก็ไม่ควรเข้า คนมีของอยู่ มอง 68.9 เป็นแนว stop loss มองแนว 68.9 แต่ใครถือมาตั้งแต่ 66 ก็ ตรงนี้ก็เป็นจุด trailing stop ได้นะ โอเค 68 เนี่ย เราก็ได้ยังพอได้กำไรบ้าง แต่คนถือมา สูงกว่าเนี่ย ถือเลย 68 ขึ้นไปอะ 68.9 เป็น stop โอเค นี้ไม่ตัวนี้ไม่มีอะไรยาก แต่ถ้าตัวนี้เด้ง break trend line ได้จะไปทดสอบที่ 73.9 แล้วก็จะเกิดสัญญาณที่ดีขึ้น เพราะสามารถจะ เบรกเส้น EMA 200 ขึ้นไปได้ ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน ไงขอวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับ AOT แล้วก็ ค่อยเจอ คลิปถัดไปเป็นตัวถัดไปนะครับ น่าจะเป็นตัว AP โอเค ไงฝากช่วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscriber แล้วกดติดตามช่องให้ด้วยครับ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหุ้นต่อไป ขอบคุณมากครับ